เมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายปรีชา ทองคำ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นประธานในการประชุมเพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบ โครงการจัดหาระบบกล้องโทรทัศน์วงจรปิด ซี ซี ที วี ในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรี คัดเลือกกล้องโทรทัศน์วงจรปิดของจังหวัด เตรียมการเชื่อมโยงระบบกล้องโทรทัศน์วงจรปิด ซี ซี ที วี ในส่วนของเทศบาลเมืองสุพรรณบุรีนั้น ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี มอบหมายให้ นางสาวกัญญภัค ภักดีภูมิพัฒน์ หัวหน้างานประชาสัมพันธ์เทศบาลเมืองสุพรรณบุรี
และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
ได้เข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ด้วย ณ ห้องประชุมพายแก้ว ชั้น สี่ ศาลากลางจังหวัดสุพรรณบุรี